ครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ครับจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ การจัด บาร์กาแฟหรือจัดโต๊ะกาแฟนี่ครับ จะเรียกว่าบาร์ก็ไม่เชิงนะครับมันเป็นโต๊ะ จัดโต๊ะกาแฟในรูปแบบ slow bar ครับ slow bar ก็ มีทั้ง pour over นะครับแล้วก็เป็นเครื่อง manual แบบ espresso ครับ menual espresso ของ superkop ครับ ก็เอาเป็นแนวทางแล้วกันครับเป็นแนวทาง หรือว่าใครมี ไอเดีย ที่แบบ ในการจัด slow bar จัดโต๊ะ slow bar แบบนี้ก็มาแชร์กันได้ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูอันแรกกันเลยนะครับ อันแรกครับ ฝั่งซ้ายมือสุดนะครับซ้ายมือสุดอันนี้มองในมุมของฝั่ง คนที่จะเดินเข้ามานะครับเดินเข้ามาแล้วก็ มาสั่งเมนู กาแฟต่างๆนะครับ ด้านหน้าครับบริเวณด้านหน้าบาร์ ก็ตัวแรกครับสังเกตเลยครับซ้ายมือจะเป็น ที่ทำ espresso ช็อตครับ แบบ manual นะครับทำระบบ manual ก็คือเป็นเครื่องของ superkop ครับ ตอนนี้ผมจะเลือกตั้งไว้ริมสุดนะครับ ถัดมา เป็น ถังเล็กๆครับเป็นถังไม่เคาะกากกาแฟ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ครับ นี่ครับถังสีเงินเนี่ยครับสีบอลเนี่ยบอลดำเนี่ย ก็จะเป็นที่เคาะกากกาแฟ นี่ตัว superkop ครับจะอยู่ตรงมุมนี้ มุมริมสุดนะครับริมสุดซ้ายมือของคุณผู้ชม ก็ ถัดมาครับถัดมา บริเวณด้านหน้าครับนี่ด้านหน้าสุดก็จะเป็น โถกาแฟครับ โถกาแฟก็จะมี3โถนะครับ ก็จะมีสำหรับใส่คั่วอ่อน คั่วกลางแล้วก็คั่วเข้มครับ เอาไว้สำหรับให้ลูกค้าเลือก แบบที่ชอบครับ พอถัดจาก นี้นะครับถัดจากนี้ก็จะเป็น ไอ้แท่น drip กาแฟครับแท่น drip กาแฟ ก็คือหลักๆจะเอาไว้โชว์ครับแท่น drip กาแฟนี้จะเอาไว้โชว์ครับ เอาไว้ตั้งโชว์ครับ เวลาเราจะ drip ก็จะไม่ได้ drip บนแท่นนี้นะครับ ก็จะนำ dripper ลงมา แล้วก็ทำการ drip ข้างล่างครับ ตัวนี้เป็นแบบ3ช่องนะครับ3ช่องไอ้แท่น drip ตัวนี้นะครับเป็นแบบ3ช่อง3รูไว้ตั้งโชว์ครับ ด้านบนก็วาง dripper ส่วนใต้ dripper ครับใต้ dripper ก็จะเป็น สำหรับใส่เซิร์ฟเวอร์ได้วางเซิร์ฟเวอร์ได้ครับ dripper นี่ก็ถ้าจะให้ดีครับต้องมีหลากหลายครับ ถ้าใครมีงบก็ ควรให้มีหลากหลายครับแล้วก็อธิบายลูกค้าว่า ต้องการใช้ dripper แบบไหนเพื่อ สกัดออกมายังไงเพื่อให้มีรสชาติ ที่มันแตกต่างกันครับไว้อธิบายลูกค้าได้ ครับแล้วก็ถัดมา ก็เป็น dripper อีกเหมือนกันครับ นี่อันเล็กนี่เป็น2ช่องนะครับ แท่นวางแบบ2ช่อง ครับก็หลากหลายครับ แล้วก็ถัดมา ด้านริมสุดด้านนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น กล่องใส่แก้ว ครับก็ ผมเลือกมาเป็นแบบ กี่ช่องครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8ก็จะเลือกมาเป็นแบบ8ช่อง ก็คือเป็นช่อง มันจะมีช่องด้าน ล่างด้วยนะครับมีด้านบนกับด้านล่าง ด้านบน อันนี้ก็คือด้านบนนะครับช่องนี้ ที่วางแก้ว แล้วก็ด้านล่างนึงก็จะเป็น ไว้ใส่ฝาครับ ฝาปิดแก้ว ตัวนี้ก็เป็น ที่ใส่กระดาษทิชชู่ครับสำหรับลูกค้า แล้วก็ นี่ครับ ด้านหลังกล่องใส่แก้วก็จะเป็น ถังน้ำครับน้ำเฉพาะสำหรับ เอาไว้สกัดกาแฟโดยเฉพาะครับ สูตรของทางร้านครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมไปดู ด้านหน้า ของคนทำกาแฟนะครับของคนทำกาแฟ เปลี่ยนมุมครับไปอยู่ด้านในบ้างครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนกลับมาที่มุมด้านในครับ มุมสำหรับบาริสต้าครับมุมสำหรับบาริสต้ายืนชงอยู่ด้านในครับ อันนี้เป็นแบบบ้านๆนะครับเพราะว่า โต๊ะที่ใช้เนี่ยมี พื้นที่ค่อนข้างจำกัดครับ ก็ประยุกต์เอาครับ อันนี้ครับ ที่บอกไปอันแรกเลยก็คือ เอาไว้สกัดครับ superkop ครับไว้สกัดกาแฟแบบ manual ครับ ปึ๊บ นี่ ผ้าเช็ดนะครับผ้าเช็ดก็จะวางอยู่ ใต้นี่ครับใต้ที่ชงของ superkop ผืนหนึ่งแล้วก็ วางอยู่ตรงมุมนี้ครับ ผืนหนึ่ง แล้วตัวนี้ก็เป็นแผ่นรอง แผ่นยางรองนะครับยางรองสำหรับ เวลาทำกาแฟ เวลาแพ็คกาแฟหรือว่าเวลา สกัดกาแฟครับเอาแก้วมาวางได้ครับยางรอง นี่ครับ ถัดมาผมจะวางนี้ครับ ก็เป็นอุปกรณ์ ครับ อุปกรณ์ในการ แพ็คกาแฟ ก็จะมีไอตัว นี่ครับ ตัวแถม แล้วก็ มีที่ปัด แปรงปัดนะครับ แปรงปัด ผงกาแฟ นี่แล้วก็มี ก้านชงวางก้านชงก็จะวางตรงนี้ครับ ก็ อันนี้ครับ อันนี้ เขาเรียกอะไรลืมแล้วครับ ก็นี่ วางอุปกรณ์ในการ แพ็คกาแฟเตรียมกาแฟครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสเปรย์เอาไว้พ่นครับเวลาเราบดกาแฟมันทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตก็ต้องใช้ตัวนี้สเปรย์ช่วยครับ นี่ครับ นี่ก็แท่น drip ครับก็ดูครับอีกมุมหนึ่ง อีกตัวหนึ่งครับนี่ครับเข็มเกลี่ยกาแฟตัวสีดำนี่นะครับเข็มเกลี่ยกาแฟ มีประโยชน์อย่างมากครับจำเป็นต้องใช้ครับ นี่แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นแก้วช็อต ต่างๆครับแก้วช็อตจริงๆมีเยอะกว่านี้ครับผมจะวางแก้วไว้ตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้เอาไปล้างครับ นี่ถัดมา ก็จะเป็น สเกลครับตาชั่ง เอาไว้ drip กาแฟ ผมจะ drip ตรงนี้ครับ drip ตรงนี้เลย drip กาแฟตรงนี้ จะไม่ drip ด้านบนนะครับ จะไม่ drip บนแท่น drip ตัวนี้ครับเอาไว้ตั้งโชว์เฉยๆครับ นี่จะ drip บริเวณนี้บริเวณตาชั่งนี้ครับ ถัดมาครับ ผมก็จะเอาไว้วางที่บดมือ ผมใช้เฉพาะที่บดมือนะครับตอนนี้ยังไม่มีที่บด ไฟฟ้า บดมือก็จะมี2แบบครับ ที่บดสำหรับ ทำ espresso ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวเล็ก เอาไว้บดสำหรับทำ กาแฟดริปครับกาแฟดริป ถัดมาก็จะเป็น ตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้ก็เป็นแท่นวางอีกตัวหนึ่ง แท่น drip อีกตัวหนึ่งครับตัวเล็กครับ2ช่อง นี่ถัดมา มุมนี้ด้านนี้ก็จะเป็น กา drip กาแฟกาต้มน้ำครับนี่ครับผมใช้2ตัว มี2ตัวตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ นี่ 2 ตัว ครับ ถัดมา ตอนนี้ก็เป็นน้ำสำหรับสกัดกาแฟโดยเฉพาะครับ สูตรพิเศษครับ นี่แล้วก็ตัวสีดำนั่นครับ กล่อง สำหรับ ที่วางแก้วครับวางแก้ววางหลอด ก็ เลือกใช้8ช่องครับวางแก้วได้แล้วก็วางฝาปิดแล้วก็ใส่หลอดใส่อะไร ได้ครับ ส่วนด้านในสุดนั้นก็จะเป็นปลั๊กไฟนะครับขาวๆนะครับก็จะคร่าวๆประมาณนี้ครับ ใครมี ไอเดีย ที่จะมานำเสนอครับแล้วก็แนะนำกันได้นะครับ ของผมนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับก็ ไอเดียหนึ่งครับเป็นไอเดียหนึ่ง ผมก็จะใช้รูปแบบนี้นะครับในการ จัดโต๊ะ กาแฟครับจะเรียกว่าบาร์มันก็ไม่เชิงครับ นะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ จบแล้วครับก็มีเท่านี้ครับเป็นการแนะนำ เบื้องต้นครับการแนะนำเบื้องต้นคร่าวๆ ใครมีไอเดีย เด็ดๆก็แนะนำได้นะครับแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ